ถึงเทคนิคในหัวข้อที่ 3 นี้จะกล่าวถึงเทคนิคและกลยุทธ์ในการดำเนินการจัดซื้อ จัดหา โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ หากเงินที่กิจการต้องจ่ายออกไปในสัดส่วนที่สูง เพื่อใช้จ่ายในการจัดซื้อ ฝ่ายจัดซื้อจะต้องมีการจัดการและลดต้นทุนลง ซึ่งสามารถทำได้โดยใช้โปรแกรมการลดต้นทุนจัดซื้อ โปรแกรมการจัดการกับราคาที่เปลี่ยนแปลง ข้อตกลงที่สร้างอำนาจต่อรองจากจำนวนสั่งซื้อ โปรแกรมการลดต้นทุนที่มีประสิทธิภาพ ต้องอาศัยความร่วมมือของผู้บริหารระดับสูง ด้วยการกำหนดจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน มีการวัดผลการประหยัด และมีการรายงานผลในด้านกระบวนการและผลงาน ดังตารางที่ 1 และตารางที่ 2 ครับ ผู้เรียนทราบหรือไม่ครับว่า การประหยัดต้นทุน และการป้องกันไม่ให้เกิดต้นทุน มีกระบวนการอย่างไรบ้าง การประหยัดต้นทุนและการป้องกันไม่ให้เกิดต้นทุน มีกระบวนการดังต่อไปนี้ครับ การพัฒนาผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบ การพัฒนาการแข่งขัน ความต้องการลดต้นทุนของผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบ การให้ผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบสินค้าใหม่ และการเปลี่ยนแบบสินค้า วัตถุดิบทดแทน การสร้างมาตรฐาน การวิเคราะห์ว่าจะผลิตเองหรือจะซื้อ การวิเคราะห์คุณค่าที่เกี่ยวข้องกับผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบ และการลดเศษในการผลิต ผู้จัดการจัดซื้ออาจพบความท้าทายที่เกิดจากการปรับตัวขึ้นของราคาวัตถุดิบ ผู้จัดการจัดซื้อต้องทำงานร่วมกับผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบ เพื่อจะยับยั้งไม่ให้ราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้น และเพื่อให้เกิดระดับราคาที่สมเหตุสมผลและยุติธรรม นอกจากนี้หน่วยงานจัดซื้อจะต้องสร้างกลวิธีทางด้านระบบในการจัดการราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้น ระบบดังกล่าวมีเกณฑ์ขั้นต่ำดังนี้ครับ 1. พิจารณาเหตุผลในการขอปรับเปลี่ยนราคา 2. พิจารณารายละเอียดของมูลค่าทั้งหมดที่ส่งผลกระทบต่อกิจการ 3. ปรับราคาที่ผู้จัดส่งสินค้าหรือวัตถุดิบขอเปลี่ยนแปลง 4. พิจารณาราคาที่เปลี่ยนแปลงโดยผู้บริหาร 5. พิจารณากลยุทธ์ที่นำมาใช้เมื่อราคามีการปรับตัวสูงขึ้น และ 6. กำหนดทางเลือกในการลดราคาส่วนอื่น และปรับปรุงกระบวนการเพื่อชดเชยราคาที่ปรับตัวสูงขึ้น เมื่อมีแนวโน้มภาวะบีบคั้นของอุปทาน หรือการขยายตัวของตลาดที่มากเกินไป เป็นสาเหตุให้ผู้จัดการจัดซื้อต้องซื้อสินค้ามากกว่าความต้องการบริโภคในปัจจุบัน การปฏิบัติเช่นนี้เรียกว่าการซื้อสินค้าล่วงหน้า หรือ forward buying โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันภาวะสินค้าขาดแคลน หรือความล่าช้าซึ่งเป็นผลมาจากราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้น ส่วนการซื้อเก็งกำไร หรือ speculative buying คือการซื้อสินค้าซึ่งไม่ใช่เพื่อการบริโภค แต่เพื่อขายสินค้าภายหลังให้ได้กำไรเพิ่มขึ้น สินค้าเก็งกำไรอาจเป็นสินค้าเดียวกับสินค้าที่ซื้อเพื่อบริโภค แต่ปริมาณที่ซื้ออาจเกินความต้องการในปัจจุบันหรืออนาคต เช่น สินค้าที่นำมาขายปลีกทั่วไปนั่นเองครับ สำหรับข้อตกลงในการซื้อในปริมาณมาก หรือ Volume Contract เป็นวิธีการหนึ่งที่สร้างอำนาจในการจัดซื้อตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่ง ระหว่างหน่วยงานธุรกิจ หรือหน่วยงานต่างๆ ในกิจการ หรือระหว่างสายผลิตภัณฑ์ ผลจากการซื้อสินค้ารวมๆกัน และการเพิ่มอำนาจต่อรองกับผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบ สามารถนำมาสู่การลดราคาสินค้า และต้นทุนของการบริหาร ส่วนลดที่เกิดขึ้นตามจำนวนการสั่งซื้อที่สะสมทำให้ผู้ซื้อต้องพยายามรวบรวมปริมาณการสั่งซื้ออยู่ตลอดเวลา นอกจากนั้นผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบอาจยอมรับผลกำไรต่อหน่วยที่ลดต่ำลง เพื่อให้สามารถขายสินค้าในปริมาณที่สูงขึ้นครับ การจัดซื้อโดยไม่ให้มีสินค้าคงคลัง เป็นวิธีการลดต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบ เช่น ราคาซื้อต่อหน่วย ค่าขนส่ง การจัดเก็บและการบริหาร กิจการอาจมีสัญญากำหนดปริมาณการสั่งซื้อ ภายในระยะเวลาที่กำหนด ผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบจะต้องส่งสินค้าไปยังคลัง ตามที่มีการสั่งซื้อ และมีการชำระเงินตามที่มีการสั่งซื้อไว้ การจัดซื้อโดยไม่ให้มีสินค้าคงคลังนั้น หมายถึง การที่กิจการไม่ต้องทำการจัดเก็บวัตถุดิบที่ต้องการสั่งซื้อนั่นเองครับ การจัดการกับราคาที่เปลี่ยนแปลง มีจุดมุ่งหมายของการจัดซื้อไม่ให้มีสินค้าคงคลังดังนี้ครับ การลดระดับสินค้าคงคลัง การลดฐานของผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบ การลดต้นทุนการบริหารและเอกสาร การลดจำนวนการสั่งซื้อ โดยใช้เงินจำนวนน้อย และทำให้เจ้าหน้าที่จัดซื้อมีเวลาว่างมากยิ่งขึ้น การมีอำนาจต่อรองกับผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบ การลดต้นทุน และการปรับปรุงการบริการ การจัดส่งวัตถุดิบไปยังผู้ใช้ได้ทันเวลา การมีชิ้นส่วนที่ต้องการซื้อที่มีความเป็นมาตรฐานเท่าที่เป็นไปได้ และการมีผู้ส่งมอบสินค้าหรือวัตถุดิบเข้ามาจัดการสินค้าคงคลัง และรับคำสั่งซื้อในบางกรณี